ตอนนี้อยู่ที่ป้ายหยุดรถหนองผักชีนะครับ ในเส้นทาง รถไฟสายสุพรรณบุรี เป็นอีกป้ายหยุดรถหนึ่งนะครับ ที่ เกิดมาพร้อม ยุคทางรถไฟสายสุพรรณบุรีนะครับ เป็นป้ายหยุดรถตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือทางไปสุพรรณบุรีนะครับ ส่วนทางกรุงเทพนะครับจะหันไปทางนี้นะครับ ตัวชันชลา จะอยู่ด้านขวาตรงนี้นะฮะ ดูจากรอยล้อที่รางก็นานๆนานๆจะมีขบวนรถผ่านสักทีนะครับ มีแค่สามห้าสามหกนะครับ วิ่งอาทิตย์จันทร์ พื้นชานชาลาเดิมโดนปรับพื้นที่ไปแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยรีแฮบทางใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นซาก ขอบชานชาลาที่เหลือนะครับ จากการปรับปรุง อันนี้ก็จะเป็นอีกอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่ว่าเป็นซากขอบชานชาลา ส่วนป้ายอีกฝั่งของหนองผักชีนะครับ สันนิษฐานว่าอยู่บริเวณประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวป้ายอีกฝั่งหนึ่งหายไปแล้ว น่าจะทรุดโทรมหรือพังไปแล้ว ครับ ที่นี่ไปอยู่รถหนองผักชีในเส้นทางรถไฟสายสุพรรณบุรีนะครับ